สวัสดีค่ะ วันนี้มาศูนย์ร่วมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีนะคะ ท่านนายกสมาคมนะคะ เพิ่นมีแบบกระเป๋ามาให้อาอ้อยนะคะอาอ้อยก็เลยได้ได้มา พาน้องๆเพิ่นเฮ็ดนะคะ เนี่ย อันนี้คือแบบตัวอย่างนะคะอาอ้อยก็มาสร้างแบบ มาสร้าง pattern แล้วก็ พาน้องๆอยู่ศูนย์รวมใจคนพิการเฮ็ดเฮ็ดคลิปนะคะนะคะ เดี๋ยวนี้เรากำลังตัดผ้าอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวอ่าอาอ้อยจะถ่ายเป็นขั้นเป็นตอนในเบื้องเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวให้ตัดผ้าไปก่อนจ้า อ่านี่ค่ะอาอ้อยมาสอนน้องๆเฮ็ดกระเป๋านะคะ ศูนย์ร่วมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีนะคะ กระเป๋าใครสนใจแวะมาที่นี่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้อันนี้เฮ็ดกระเป๋าผ้าค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นตะกร้านะคะ เนี่ย อันนี้คือออเดอร์นะคะ ออเดอร์ลูกค้าสั่งนะคะ หรือผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาที่ศูนย์ร่วมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานี อันนี้งาน handmade อีหลีค่ะพี่น้องทำด้วยมือเลยค่ะ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดสวยมากเลยนะคะ ศูนย์ร่วมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานี นะ ผู้ใดมักแบบใดก็มาเบิ่งมาชมค่ะ สวย อันนี้คือตรงเฮ็ดนะคะ อ่า ตรงที่เพิ่นขายนี่ก็มีหลากหลายมากนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้วันนี้อันนี้อาอ้อยก็มาสอนเฮ็ดกระเป๋าผ้านะคะ ทีนี้เราก็จะสานครบ เออ สานครบ เวลาห่อเวลาห่อเย็บห่อเดี๋ยวมือกลางมันออก ไม่ได้ยืดเลยนะ เพราะว่าห้องสิเสียดายบ่ได้เด้ ถ้าเราเสียใจเราก็สิเสียลูกเลย งานที่แรงมากนี่เศษขยะนี่เต็ม ก็เอามาทิ้ง เราเก็บเป็นฐานมากเสีย ถ้ามีกระดาษผืนใหญ่ผืนเดียวมันจะเใหญ่ว่างไปเลยเข้าใจปะเพราะว่าพี่กระดาษตามแบบที่ที่หาบ่พอ พี่เลยเอากระดาษที่มันแบบ
มันก็เลยบ่ได้ใส่แล้ว
ใช่ ถ้าทำสันทบเราก็จะทำสัญลักษณ์ไว้ว่านี่คือสันทบเด้อ
สันทบคือหยังพี่
สันทบก็คือมันยาวไหมมันพับไหม คือเขาพับผ้า เขาเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ไปเดี๋ยวเขาจะมาตัดผ้าครึ่งนึงแล้วนี่ไงมันจะเป็นการต่อแบบนี้อันนี้คือบ่ต่ออันนี้ของพี่ตัวว่าว่าบ่ต่อเลยว่า
อืม อ่าพี่บอกว่า
พี่ทำให้ไม่ต่อให้เออ
เออนี่แหละหนูเลยถามว่ามันไม่ต่อได้ไหมอ่ะ
เออได้ก็คือทำแบบนี้ที่พี่โป๊ะโป๊ะ
หนูว่ามันบ่งามแหม่ต่อ
อืม
เอ้าอัดไปบ่เนี่ย อัดไปเนี่ย อัดสิ
มันจะไปเดินทาง
สงสัยรับงานที่ว่าจะได้ขายไข่
อืม เนี่ยตัวนี้เขาก็ลดเขาดึงดึงได้เน่าได้ที่ตัวเน่าดึง
จ้ะ
อ่า เอาเรื่องเราวันไหน
แสดงว่า เราเราเงาห่างอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมพี่
ได้แต่ว่า
แต่ว่าบ่ work
เราต้องไปหาคนเย็บเราต้องประคองผ้า
อ๋อ
อ่าถ้าเราเย็บถี่เนี่ยเราจะปล่อยปืดปืดปืดไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยเวลาเย็บตัวจะรู้เองว่าปัญหาอ๋อต่อไปฉันต้องเน่าไว้มันทีจังซี่นะเข้าใจปะ
โอ้จ้ะ
เวลาไปเย็บมันจะเจอปัญหาว่าอ้าวทำไมผ้ามันถึงย่น ที่มันย่นก็คือเฮาเน่าห่าง
เงาเงาห่างอ๋อ
เออ
ต้องถามว่า เน่าทำไหนนะ เน่าทางบัวทีเลย
ไม่
นะ
รับแบบ
เอาบ้านนะ
เอา
อันนี้คือ
อันนี้คือสายสาย อันนี้สากมันใหญ่กว่าหาเส้น
อ๋อหัวมันอยู่ข้างนอกออก
อืม เราเอานั้นอ่ะเอาซับในอ่ะประกบก็ได้เขาสีเลยประกบ
โอ้
เขาก็จำเป็นต้องเอาเขาก็ต้องจำเป็นต้องเย็บไม่ไม่เราเอาซับในมาเย็บแล้วกลับใส่ไก่ปิ่นออกมาเราก็มาเย็บตะเข็บมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
มัน
เริ่มคล่องไป เปิดท้ายอยู่แล้วมันก็ง่ายเราไม่ต้องใช้เท้าใช้มือ แต่ตอนนี้เขาก็จะเอาซับใน
เด้อ ใช่ปะ ถ้าสนใจถ้าอะไรถ้ามีขายดีไม่ได้ซื้อไปแจกเด้อ ฮะ
แล้วทีนี้ก็จะต้องสร้างหลายคนนะ
ใช่ ยังไงฉันก็ต้องทำให้มันได้แบบ
เขาก็มาตัดต่อ อันนี้เขาตัดตามใยเลยเขาตัดเขาตัดตามตามใย เขาตัดใยไว้เขาตัดตามใย ตัดใส่เดียวมันมาตัดที่หลัง ตัดใส่เนี่ยก็ต้องตัดตาม ต้องตัดตามแบบ
ถ้าออเดอร์หมื่นใบนะเธอเธอเธอดันรุ่นเอาเลยว่าเธอจะได้หลังนี้บ่ ถ้าเธอเดียวได้หมื่นใบ
สามหมื่นใบตั้งได้หลังเหนียวมาสามสี่ห้าอัน
เธอจะชอบเถียงใช่ไหม
ก็เป็นหยังก็สิมี ค้อนแน่ตุ่มแน่
แล้วเราก็จะยึดติดกับกับกัน มันก็จะปีนกลับมา แล้วเรา
อืม แต่ที่ขั้นหน้าอยู่ที่นี่นะ
อันนี้อันนี้ยึดหนึ่งปี ยึดขอบเขากิน
ที่สองเรื่องแนวแนวแนวคิดแล้ว แนวคิดแล้วก็แนวดิน
ตนว่าบ่อยเลย
นี่คือเรียกว่า เนี่ยเดี๋ยวกินตรงงานเขาก็ได้ คือเวลาเรา
น่าจะเสร็จแล้วใช่ไหม
แล้ว แต่เดี๋ยวก็ไม่ได้ยากหรอก
น่าจะเสร็จแล้วค่ะ นั่งตรงนี้อย่างไรก็วันนี้ ไม่ได้ที่ตัวประกอบ ตัวสั่น
เอาบอลนั่นเองเนี่ยตายอยู่
ไม่เห็นไม่ให้เราเองเนี่ย
สุดารัตน์เอา
พี่
ตุ้ม ตาหน่อยอยู่เฉยๆนะ
ตาน้อยอยู่บนหลังตู้
อะไรคะนายก
พี่ตายเนี่ย พี่ตายเนี่ยลืม
แม่จ๋า
พี่โน่ไปหาของไม่เย็น
แม่แม่ออยตบเสร็จลบเด้มีไส้ไปทะเลาะมีจ่าชายป่ามีฉันล่างได้เจ้า เอ๊ะ ใหญ่ดิ
เออถ้าแบบนี้อันนั้นรักคนเฮ็ดงานทำงานอยู่
จะขึ้นได้หมวยได้ลูกแม่ไรเหตุงานอยู่เด้
มีข้าวไปหมด
นี่สวย
สวยค่ะ
หาหาเขาตอนเวลาบูตะกร้าสวย เวลาบูตะกร้าสวย เห็นไหม
มันคนละทรงกับของเขาเลยนะมันคนละแบบเลย
ผ้าผ้ามันคนละอย่างเนาะถ้าเอาผ้าของเขาไม่เห็น ก็เหมือนเขาเลย
มันก็จะเป็นแบบของเขาเลยนะ
มันติดว่ามัน
กี้กี้เอาอันนี้ให้รักนะ
ดึงขึ้นมา มันก็จะได้ของเขาเลย หรือเราจะดึงขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเท้าเย็บลง ลงเหมือนบุลงตะกร้า เพราะว่าของเขาแหละเย็บลง เพราะว่าใยห้องมันแข็งใยเขามันบาง แต่ว่ามันก็ขึ้นทรงสวยกว่ากัน
ทรงอยู่
มันจะก็มันจะขึ้นทรงสวยกว่ากัน
ทรงเขาอยู่ ของเขาไม่อยู่ ของเขา ทรงเขามันก็เวลาตั้งมันก็จะนั่น
เห็นไหม สวยไหม
จะขึ้นรูปสวยกว่าใช่ จะขึ้นรูปสวย
เหลืออีกฝั่งหนึ่ง เหลืออีกฝั่งหนึ่งสู้
ไม่เลยค่ะของฉัน ของฉันถ้าได้ไปซื้อมาใส่อยู่ได้แต่เย็นๆเด้
แต่ว่าเย็บจักก็ถือว่าโอเคนะ
จากมันใหม่อยู่ดิพี่ บอกเลยว่าจากใหม่มันเก่าเขาจอดโดนไม่ซื้อ
พี่จะบอกนะ เพราะบุกโตเฮ็ดจำนวนหลายมันจะมีซิปตัด ตัดนี่มันใจใหญ่เราก็สวย มันจะเป็นม้วนเลย
อ่าหนูเห็น
หัวเออนั่นแหละ มันจะมาบพันกับตรงนี้
เราไปซื้อหัวมาใส่
ซื้อหัวมาใส่นั่นแหละพวกตัวจะคิดไป มันสิเราซิปมันใหญ่มันสิหลุดปึ๊บปั๊บเนี่ย
แต่ตอนเราต้องไปซื้อสีของเขาตามตามตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ถ้าอย่างเขาบอกว่าเขามีผ้าสีเขียวนะเธอก็ไปซื้อซิปสีเขียวเลยอันอันนั้นซิปตัดเหมือนกันเนี่ยน่ะ ซิปเขาตัดด้วยน่ะ พี่เบิ้งออกเลยว่าซิปม้วน
มันสิซิปม่วน
อันนั้นซิปม้วนนั่นน่ะ
แต่ซื้อหัวมันก็จะบางใช่ไหมของเขามันก็จะตัวเล็กลง
ใช่อันนี้เราซื้อซิปเขาซื้อ อันนี้เขาซื้อมาเนี่ยเขาเขาแมทเต้กับขาของเขาเลย
แค่นี้เราก็บอกแค่ตัวอย่างเนาะเขาอยากดูว่าเราทำได้หรือเปล่า แต่ว่าเราทำ
เราทำได้แต่ว่าผ้าเราไม่ได้เอาผ้าเหมือนเขา
สวย
ถ้ามีใยมีผาคือของของเขาคือของเขาเป๊ะเลย เราเข้าเดินง่ามกว่าเขาอยู่ ของเขายังใส่แบบโรงงานอยู่นะ
ไม่ที่เราไม่ได้
ใช่ แต่ของเราเวลาเดินผ้าเดินอะไรมันสวยมันต่างกันไง เนี่ยเขาต้องซอยดึงหมุนเราดึงขาด้านหลัง
พี่อ้อยพี่อ้อยทายหลัวทรงหนู
ได้ได้
ต้องเสื้อหน่อย
เออ ที่ถ่ายวิดีโอ
สุดารัตน์มาเด้อ มึงไปแล้วบ่
ที่มันเป็นใบ
ไปแล้ว
อ๋อพี่อ้อยตายทายหลู
มากับมาเด้
เออ
มันไปแล้วคุณนะ
มึงจะไปใส่มาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพี่น้อง เรียนน้องเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นงานวันนี้นะคะ เก่งมากค่ะ
เรียนค่ะเรียนมากค่ะ
ขอบคุณอาจารย์อ้อยค่ะ
ค่ะ